بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับที่ชมรายการคลังปัญญาชวนคิดในเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านวันนี้เราได้ติดตามนะครับคลังปัญญาชวนคิดเป็นตอนที่584นะครับดังนั้นวันนี้จึงตรงกับวันที่23พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันที่16รอบิอุลซานีนะครับพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างครับติดตามกันมา 500-600 ตอนแล้วนะครับเชื่อมั่นเหลือเกินอินชาอัลลอฮ์นะครับว่าพี่น้องจะได้มีความเข้าใจเพราะวันนี้เรากำลังจะพูดในเรื่องของความเหมือนที่แตกต่างเมื่อวานพูดไปแล้วนะครับระหว่างความรู้นะฮะกับความเข้าใจวันนี้มาอีกเคร่งครัดกับคร่ำครึ คนละเรื่องเลยพี่น้องแต่ดูเหมือนจะเหมือนกันเวลาปฏิบัตินี่คนเหมือนกันบางทีไปมองความคร่ำครึว่าไอ้นี่เคร่งครัดเหลือเกิน นะครับเพราะอะไรพี่น้องเพราะในตัวหนังสือที่เขียนเนี่ยประพฤติปฏิบัติตามศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดนะครับนี่คือระเบียบในทุกๆที่คนจะเป็นอิหมัมคนจะเป็นกรรมการมัสยิดเป็นกรรมการจังหวัดนะจะเป็นจุฬาราชมนตรีจะมีคุณสมบัติอยู่ข้อหนึ่งที่ถูกตราไว้ก็คือนะครับยึดมั่นและปฏิบัติในหลักการศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดนะครับรู้เรื่องศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด แต่พอเคร่งครัดนี่หมายถึงไงเคร่งครัดนี่ก็หมายถึงเป็นระเบียบที่ต้องเรียกว่าอะไรที่เป็นคำสั่งใช้ต้องปฏิบัติอะไรที่เป็นตามความสั่งห้ามต้องหลีกเลี่ยงนี่ครับคือความเคร่งครัดแต่ถ้ามันเกินมากกว่านั้นมันเกินมากกว่านั้นเกินมากกว่าที่ศาสนานะครับได้สอนเกินมากกว่าที่ศาสนาได้สั่งใช้นะครับนั่นเขาเรียกว่าคร่ำครึแล้ว นะครับเพราะอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ง่ายที่สุดง่ายกว่าศาสนาอื่นๆทำไมถึงใช้คำว่าง่ายกว่าศาสนาอื่นๆเพราะอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่สมบูรณ์เป็นศาสนาสุดท้ายเลยนะครับเพราะความสมบูรณ์ตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บ่าวของพระองค์คือพวกเราเนี่ยทำในสิ่งที่ทำได้อันไหนที่ทำไม่ได้ก็ตัดทิ้งไป นะครับจากคำสอนของที่ผ่านๆมาก่อนที่อิสลามจะสมบูรณ์จะถูกตัดทิ้งไปเยอะในสิ่งที่ทำไม่ได้จะเหลือไว้เฉพาะที่ทำได้ทุกคนทำได้หมดไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้แต่นอกเหนือจากทำได้เป็น OT overtime หรือเรียกว่าสุนัตอันนั้นแถมอันนั้นจะได้ผลบุญเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเราตามข้อกำหนดที่ทำได้ นะครับทำตามข้อกำหนดที่ทำได้เขาเรียกว่านะครับเรานั้นเคร่งครัดต่อหลักการศาสนา แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นนะครับเขาก็จะเรียกโอ้คนนี้เคร่งครัดมากนะจากเคร่งครัดก็เป็นเคร่งครัดมากแต่ถ้าทำเลยเพราะว่าไอ้คำว่าเคร่งครัดมากเนี่ยไอ้ตรงมากเนี่ยนะครับมากไปก็ไม่ได้นะต้องมากพอดีกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประพฤติปฏิบัติถ้ามากเกินกว่าที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเขาเรียกว่าคร่ำครึนะครับแล้วก็เอาอะไรมนุษย์มาสอดมาใส่เหมือนบรรดาซอฮาบะห์บางคนบรรดาซอฮาบะห์บางคนเนี่ยนะครับถือบวชทั้งปี นะครับละหมาดไม่มีเมียมีคนมาบอกท่านนบีท่านนบีบอกว่าฉันเนี่ยเป็นที่รักของอัลลอฮ์มากกว่าพวกท่านอีกแต่ฉันยังมีครอบครัวนะครับฉันยังมีการไม่ถือศีลอดในบางวันนะครับแล้วฉันก็ไม่ได้ละหมาดตลอดยามค่ำคืนฉันก็พักฉันก็ผ่อนเพราะฉะนั้นให้ทำให้แต่พอดีนี่คือประเด็นไม่เกินนะครับแล้วนอกจากเกินแล้วเอามาแถมเอาอะไรที่มันเป็นพิธีกรรมแปลกๆเป็นพิธีกรรมของคนที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นพิธีกรรมของคนศาสนิกอื่นๆนะครับแล้วบอกว่าโอ้เนี่ยปู่ย่าตายายตนแนะฉันทำมาอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เขากลายเป็นความคร่ำครึเพราะนั้นแยกให้ออก ระหว่างเคร่งครัดนะฮะก็คือผู้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ทั่วไปหลีกให้พ้นไกลในสิ่งที่ห้ามทั่วไปเคร่งครัดมากก็แถมสุนัตเข้าไปนะครับบวชวันจันทร์วันพฤหัสนะครับถือศีล แล้วก็มีการละหมาดสุนัตต่างๆแต่ถ้านอกเหนือจากตรงนี้แล้วมันจะเริ่มเป็นคร่ำครึแล้วครับมากเกินที่ทำเกินที่นบีมันจะมีบิดอะห์เข้ามาใส่มันจะมีสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาใส่เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องระวังในสิ่งที่มันเกินกว่าความเคร่งครัดเพราะแค่เราเคร่งครัดหรือเคร่งครัดมากนี่ก็ถือว่าเราประกอบอามัลอิบาดัตศาสนกิจของเรานั้นมากพอที่เราจะทำให้เรานั้นได้รับกลิ่นอายของสวรรค์แค่นี้ก็เพียงพอนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเพื่อนฝูงคนที่เรารักนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ตระหนักร่วมกันว่าเราควรจะประกอบอามัลเราควรจะประกอบอิบาดัตมากน้อยแค่ไหนวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์